เวลาเราขับอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีตำรวจเนี่ยเราสามารถแบบขับฟู่ไปเลยได้ไหม
เฮ้ย
หรือว่าเราต้องแบบ roleplay แบบ
สวัสดีครับน้องน้องสาว
ขึ้นมาเร็วๆสิ เอาแล้วไปไหนแล้วอ่ะน้องแอปเปิลอ่ะ
น้องแอปเปิลไปทำงานไงดิ
เฮ้ย เขาทำอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าตัวตัวถังไหมตัวถัง แป๊บนึงนะตัวถังนะ <coughs>
แต่ถ้าความเร็วเกินมันจะแจ้ง อ๋อ
โทรหาน้องแอปเปิลเฮ้ย
อาจารย์
น้องแอปเปิลอ้าว ว่าไงว่าไง
อาจารย์เคยงัดรถปะงัดบ้านอะไรพวกนั้น
เคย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 งักลกเคยงักลกคือจะงักบ้างเหรอ
มันต้องหนียังไงอ่ะ ใช่ ไม่ได้งัดบ้าน
ต้องหนียังไง
งัดงัดรถอ่ะ
งัดลกงัดเสร็จแล้วก็ต้องแล้วหรือจะงักลกไปทำไมอ่ะ
ใช่ แยกชิ้นส่วนนะ
เอ้ยมันยังไม่ได้อะไรงักเสร็จแล้วมันก็ยังไม่ได้อะไรเลย มันได้ของไปมันก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็เลยยังไม่อยากทำ เดี๋ยวเวลาไง
ก็แค่อยากรู้ว่ามันงัดยังไง
งัดยังไงเหรอเอาไปช่างแหละอย่างนี้ใช่ไหม เราอยากทำใช่ไหม
ไม่ได้อยากทำแต่แค่อยากรู้ว่ามันต้องทำไงบ้าง
อ่ะ
เวลางัดรถอะมันมันต้องเป็นยังไง
งั้น
คือต้องต้องมีพลิกล็อกถูกต้องไหม
ใช่เราต้องมีปิ๊กล็อกกล่อง
อ่า แล้วตำรวจจะมาจับเราไหม
ไม่รู้เหมือนกันลองดูอะ ลอง
<laughs> เอ้ยโดนปรับแพงหรือเปล่าอ่ะ
เรา เราไปซื้อล็อกปิกกันกล่อง
เฮ้ยว่าไม่มีตังค์ซื้อที่ไหน
โอมีโอมี
ซื้อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
แล้วจะเต้นเพื่ออะไรก่อนตรงเนี้ย
<laughs>
<laughs> แล้วจะโยงเพื่ออะไรอ่ะแล้วจะโยงเพื่ออะไรก่อน
เออโอเค นี่นี่ นี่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  เราอันดับแรกเราต้องไปเตียงกลางด้วยการซื้อล็อกปิกที่ที่นี่
ฮะ โอเค ที่ไหนล่ะ
ที่ที่นี่
จิ้ม จี พี เอส สิ โอเค
นี่ เออ เฮ้ยน้ำมันเต็งถังเลยเหรอไปเติมโชว์สาวที่ไหนมาปะเนี่ย
ใช่ <laughs> ทำไมอ่ะ ก็ไปเติมมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยสองร้อยกว่า
แบบ แบบ แบบไปอ่าอยู่กับสาวอะน้ำมันเต็งถังข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่เมื่อกี้คนเดียวเลย
เอา
เติมคนเดียวเลย
โชว์รวยอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ไอพี่เบ๊กไม่มาเหรอ
เฮ้ย มา เดี๋ยวก็น่าจะมาแหละ
อ่า
อะไรนะครับอาร์พีใช่ไหมคะใช่ครับใช่ใช่
เดี๋ยวเรานี่เลยส่งอวกเลยแบบว่าพี่เบ๊กมาเราอวกเลยนี่พี่เบ๊กเราไปงักบ้านมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวเรากันรถก่อน เราเริ่มจากรถก่อน
แล้วขวา ช่างแหละโลกกันเหรอ
แค่งัดรถหนีตำรวจก่อนตอนเนี้ย แค่อยากรู้ว่า ผมอยากรู้ฝีมือตัวเองไงว่ามันจะแบบมันได้ได้แค่ไหนไง
เอ้า
เก็ตลมไหม
ฝีมือตัวเองเหรอหรืองักลกเอาโอ่เคงั้นเราต้องไปฝึกงักลกกันกล่องหน้าหนังแรกอะ
ใช ฝึกที่ไหนอะตรงเนี้ย
เราก็งักไปหาโลกไกลๆนู่นนู่นเลยเมือง
นอกเมืองเหรอ
พาเลโตเบย์ พาเลโตบาร์ใช่ข้างวงอะ
อันนี้เดี๋ยวเราไปซื้อพริกร้อนแล้วก็งัดอยู่แถวนู้นเลย
ไอ้ ใช่ไอ้ไอ้ไอ้อาเจียส่งมาว่าอ่าอาปาลีกรออยู่ที่ปั๊มลิตเติ้ลโซอ่ะ
ปั๊มลิตเติ้ลโซคือตรงไหนอะเราต้องไปหาเฟอร์รี่แล้วปั๊มลิตเติ้ลโซอยู่ตรงไหนไม่โทรโทรหาเขาสิปั๊มไหนอะ
เอาไง ไม่รู้ เอาไง เขา ทำไมไม่โทรมาวะ เขาบอกว่าปังลิตเติ้ล
คือตรงไหนอะ
เราเราจะพาเราจะพาปาลิกไปด้วยใช่ไหม
ใช่สิ
เออ
ป้าไปเรียกแกไออีเหงาอะอีเขาเหงาอยู่
ได้ได้
แล้วอยู่ตรงไหนอะปั๊มลิตเติ้ลโซอะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยโทรหาอยู่ก็ไม่รักเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวช่วงอาเจีย ช่วงไปแม่งให้หมกเลย
เฮ้ยจัวเข้าไปทำเอาโอเคไปมาหมดเลยตรงเนี้ย ปั๊มอยู่ตรงไหนวะ
ปังลิตเติ้ลโซ ลิตเติ้ลโซคือตรงไหนวะ ลิตเติ้ลโซไม่รู้จักรู้จักแต่ลิตเติ้ลเลิกอะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใช่ใช่เรามีอยู่ทางเราใช่พี่แต่แค่อยากรู้ว่า
อ่าหรือหรือมาบอกว่าอ่าอ่าอาปาลิกรออยู่ที่ปังลิตเติ้ลโซเหรอ
ซื้อตรงไหนอะ
แล้วทำไมเขาไม่โทรหาว่า ปังลิตเติ้ลโซอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยตำรวจมาแป๊บหนึ่งนะตำรวจมาฝั่งโทรบอกเลย เดี๋ยว เอาไง เอาหรือเอาไงหรือเอาไงตำรวจ หรือเอาไง ชิหายแล้วแล้วแกก่อนหรือเอาไง เฮ้ยคุยกับกูหน่อยนะ
เออเมมอยู่รอก่อนดิ
ฮะ คุยกับกูหน่อย
เออรอก่อน
รออะไรเนาะ ว่าข้ามีแล้วนะหรือโอเคกูเราเอายังไงอะ
รถ
ไอ้
ขวาหยุดรถชิดขวา
อะไรวะเอาไป
จอดรถชิดขวา
ไม่จอดไว้ หรือเอาไงอะหรือ
ขวา
รอสิคุณจะยิง
หยุดเดี๋ยวนี้
หรือคุยกันกล่องเราจะเอายังไงเราจะโดนจับไหมโอ้ไม่งแรงกึ่ง
ไม่โดน
อ่ะหรือทำตาอ้วนนะโอ้มีวิธี ไปขับตกไปน้ำมันเราเต็มถังเราไม่ต้องกลัวเลย
เปิดไม่ได้
แต่ลือ ลือลือรู้ใช่ไหมว่าเขาห้ามเหิงอ่ะ
ใช่ใช่รู้รู้กำลังขับจุกอยู่
มันหึงไม่มันไม่มีมันไม่มีหึงนะรู้
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
รู้นะ
ก็จุกอยู่นั่งนิ่งๆเมมอยู่
โอเค โอเคเม้งเม้งนะเม้ง เดี๋ยวอ้วนอะไรกันให้เออตรงนี้เขากำลังตามเรามาเรากำลังเรากำลังเออ เป็นตำรวจสองครั้งเลยว่ะ หา
เออรู้แล้วนิ่ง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 สินิ่งนิ่งใจต้องนิ่ง
ชี ตลกจี้มาแล้วตลกจี้มา ปึ๊กนะ อ้วอ้วในนางพอตลกแล้วมันแรงกว่าเราเราเบรกแม่งเลยแล้วเราม้วง เดี๋ยวคอยดูนะว่า ไม่
อยู่นิ่ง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 
เอ้ย
มันเหินไม่ได้รู้นะรู้อยู่
ไอ้ <laughs> รู้ รู้หรืออย่าลงทรายด้วยนะแล้วลงทราย
เออ
ลงจงนะ หลอกตำรวจหลอกตำรวจไปลงทรายหลอกตำรวจไปลงทราย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วเหินไม่ได้ด้วย
เรา
เหินก็ไม่ได้ด้วย
หรือเอาอยู่ใช่ไหม อย่าทำแบบตอนที่ข้ามถนนนะเอาอยู่นะ หรือคุยคุยคุยอะไร
บริวาเดลเพโลแล้วเลี้ยวซ้ายไปทาง
ใจไม่ดีเลยใจคอไม่ดีเลย
อีสต์บราวน์ที่เบย์ซิตี้อเวนิว
โอ
อะไรมันอะไรไม่รู้
้ ให้รู้ติดตุ้งติดตี้อะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
โอ้โห
ที่ permission อาทิตย์
อะไรเชื่อ
permission อนุญาต
มาขออนุญาตอะไรอย่าไม่ เบรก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 
ตอนนี้ ยังคงมุ่งหน้าไปทางทิศทางเดิมตอนนี้อยู่ที่
กำลัง โอ้ยเข้าคงนี้ที่หายแล้ว
Suspect เลี้ยวขวาไปทางนอร์ท
เอาแล้ว
อีสต์บราวน์ที่เซาท์บริวาเดล
โอ้ยบ้ากันทั้งโลกบ้าอะไรไอ้
Suspect เลี้ยวซ้าย ทางเซาท์บริวาเดลเพโรทางเซาท์บราวน์ Suspect
เดี๋ยวตำรวจมา เอ้ยตำรวจมาหิวอะไรกันเนี่ยเลิกเลิกมึงมาทำอะไรมาผิดเนี่ย
บริวาเดลเพโรทางอีสต์บราวน์นอร์ทอีสต์บราวน์แก้ไข
โอ้โหตำรวจห้าครั้ง ตำรวจห้าครั้ง หรือต้องเข้าในเมืองแล้ว
มันเถอะ
ต้องเข้าในเมืองแล้ว
รู้แล้วนะ มันเหินไม่ได้ใช่ไหม
ชิวหายแล้ว
งานหยาบเลย
โอ้
ตรงเราจะใช้ permission
แม่งก็แรงเกินทางตรงเราสู้ไม่ได้หรือ
ไป
ต้องซอกซอยต้องซอกซอยโอ้ย
Suspect เลี้ยวขวาไปทางเดลเซ
โอ้ย ไม่ไม่โอ้จะไปพาเลโตเบไปดักพาเลโตเบเลย
เซาท์บราวน์ เรียบร้อย
ยังไงโอ้ย
เอาไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
หรือ หรือว่าเราจะลองไหม
ยังคงมุ่งหน้า
จนกว่าเราเราจะพังไปข้างหนึ่งอาจารย์ ไหวดิไหวดิ
หรือว่าเราจะลองไหม อย่าชนอย่าชน
ไอ้ปากไว้ไอ้ปากไว้
ไม่เราไปทะลุ
โอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์เท่านั้นโอเวอร์เท่านั้น
อย่าชนโอ้ย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายไว้เดี๋ยววันซ้าย โอ้ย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  ยัยโอ้ย
อยู่ที่นอร์ทล็อกฟอร์ดรีเซิร์ช
โอ้ยโอ้ย โอ้ยห้าครั้งกูไปทำอะไรผิดวะเนี่ยกูถามจริง กูไปทำอะไรผิดวะเนี่ยหรือทำอะไรผิดหรือ
ไม่ฝ่าไฟแดงฝ่าไฟแดงเฉยเลย
หรือพูดมา หรือ อันนี้เมืองเขาเล่าเขาหิวตำรวจขนาดนี้เลยแค่เราคิดจะทำชั่วเราก็โดนซะแล้วอ่ะ นี่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยหรือเรามีสิทธิ์ลองนะถ้าลือแบบถ้าลือจุกไวๆหน่อยอ่ะ โอ้ย เราเราแอบเหิงได้ไหมอ่ะจะมีใครเหิงเราไหม
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เฮ้ยนี่โอ้แม่งขับเร็วชิหายเลยว่ารถตำรวจ เราคงจอกลกหนีไหมหรือเรายังไงดี ดอกลกแอบอะเราใช้ท่า เฮ้ย โอ้ย
โอ้โหเร็วจัดเลย
ไอ้เหี้ยตำรวจลุกแรงชิหาย ชิหายแล้วกูเครียดแล้วหน้ากูเบลอเลย ชิหายแล้ว
ไอ้ตา ไอ้ตาโอ้ยเบอร์เบอร์เบอร์ตามันเบอร์มันเบอร์มากจัง
กู กูเครียด เราโอว่าเราคงจะ อืมโอ้ โอ้โอ้ยหรือถูกยอกมาก โอ้หรือ นี่หรือแค่ผ่าไฟแดงจริงเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยโอ้ โหหรือแม่งขาลกเก่งมากเลยว่ามันลือไปจองวิกหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเอ้า
เอ้ยเอาดิ
โอ้โห
บาย
ไม่อยากจะบอกเลยว่า ตำรวจแม่งเยอะมากเลยเหมือนกูไปทางอะไรผิดมาแบบ กูจะฆ่าคงไตอ่ะโอ้หน้ามึกหน้ามึกหน้ามึก
น่าพูดเหมือนกัน
หน้ามึกหน้ามึก
ตรงเนี้ย
หน้ามึก
เราต้องทำไงอ่ะแล้วเราต้องทำไงตรงเนี้ย
หน้ามึก เออ
แม่เห็นไหม
เราคงทำยังไงเหรอ เออเราคงต้องแบบจุกเข้าไปสักที่หนึ่งแล้วเราก็ต้องวิ่งอ่ะวิ่งหนีอ่ะ
แต่เราเรายังไหวอยู่
เรา เอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยตำรวจแม่งเป็นสิกเลย แม่งมังหิวมาจากไหนกันวะกูถามจริง โอ้ย เราลงใต้ดินไหมไม่ได้ว่ะอันตรายว่ะเดี๋ยวนะ เราต้องหาที่มีป่าหญ้าๆเยอะๆอะที่ไหนมีป่าเยอะๆบ้าง เราเรามี เรามีเรามีอากาศเรามีอากาศโอกาสลอกนะเรามีอากาศลอก
โอ้เราจะพังแล้ว
เฮ้ยหรือหรือเรารู้โอ้แล้วแล้วเอ่อไปทางไปทางเปเลโตเบหรือขับตรงไปทางเปเลโตเบแล้วมันจะมีเนไอ้พวกเขาพวกป่าเราสามารถหลงตรงนั้นได้นะ
ไหวอยู่ไหวอยู่ถ้าหน้าเราไม่มืดเราไหวอยู่
เราจะต้อง ไม่ใช่แต่หน้าเราจะมึกไง หน้าเราจะมึกแล้วแล้วมึงดูแม่งมีตั้งห้าครั้งมึงจะฉลักยังไงกูถามหน่อย
เออเชื่อมั่นสิ
เชื่อมั่งโอเคกูเชื่อมั่งเชื่อมั่งในตัวเพื่อนเราอาเกิกเป็นคงขับรถที่ดีนะอาเกิกเชื่อมั่งในตัวเพื่อน อาเกิกสู้สู้ โอ้โอ้ย
ใต้เส้น low power ครับ
กูไม่น่าเชื่อมั่งเลยเอ้ย
บล็อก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 ตอนนี้รถเขาเสียหลักครับตอนนี้อยู่เส้น low power เลยมาเส้น low power ด่วน
ถอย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  เฮ้ยอาเบกเว้ยอาเบก ช่วยด้วย
รถจะพัง
ใช่ไง อ้ว อ้ว อ้วแน่นาง เชื่อว่าไปพาเลโตเบ
ตรงไหนแล้วก็มาสิมันต้องเบ๊ะ
นี่ เราขึ้นมาทางเขาอากินะแถวนี้
เอาอากิระเหรอ
ใช่ใช่เราจะขึ้นมาทางเขา
แล้วออกนอกเมืองได้เหรอเอาโอเค
ได้ดีเราออกได้ดีเราจะอยู่ทำไมล่ะมันจะอยู่ทั้งสองตีอะไรเมื่อ
ได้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 เอา ไม่รู้ เออก็ไม่รู้ไง
ไปได้เราออกได้
ตอนนี้อยู่เส้นนิโน กำลังเบียดอยู่
โอ้ยอย่าโอ้ย โอ้ยกูว่าไม่ต้องกลับไปใส่เกาะแล้วสัก
เขาเสียหลักเขาเสียหลัก
อยู่ฝั่ง Power Street
สักสิโอ้ยตายตายตายโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้
การปั๊มรถครับ
โอ้โอ้ย
ใต้สะพาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อันนี้คืออันนี้คือเราได้ใช่ปะเราทำได้ใช่ปะเราทำได้ใช่ปะ
แน่ มาดิ เราทำได้เราทำได้แน่จริงมาดิวะแน่จริงทำได้
ไอ้นี่เราอาชญากรหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์
โอ้ย มันมัน คือขนาดนี้แล้ว
เนี่ยเราต้องโทรบอกให้คนมาเปลี่ยนรถหน่อย
ถ้าเอาเราจะโทรบอกใครล่ะทีเนี้ย
เฮ้ยใครก็ได้ตรงเนี้ย
เราจะโทรบอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลึกไปเลยลึกครึ่งไปเลย เออ โทรบอกโทรบอกใครดีโทรบอกใครดีเออ โทรบอกใครดีไอ้คาล็อกไอ้คาล็อก แม่ไม่มีเบอร์มั้งไอ้สักเฮ้ย
เลี้ยวขวาครับ
เออ บอกใครดีอะ ไอ้สักเฮ้ยไม่มีเบอร์คาล็อกมีแต่เบอร์หมอเช็คแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยฟาโก้ฟาโก้ ไม่ครับฟาฟาโก้ไม่อยู่ฟาโก้ไม่อยู่ยังแม่งเฮ้ยชิบหายแล้ว เออไอ้เหี้ยหมูมีแต่เบอร์เสาเบอร์อาริงดาดาเบอร์อัปเปอร์อัปเปอร์คงช่วยอะไรกูไม่ได้จังหวะนี้
เป็นลิงเลวิว
อาเจียอาจองลิกเชอร์อาจองลิกเชอร์ อาไม่ติดแยกแม่มาไปไหนกันมันไปทางเพลงแน่เลยไอ้สักเอ้ย
เนื้อกำลังตามไปชิดตัว
โลเฟโอ้ยโลเฟจะช่วยโอ้ได้มั้ยเนี่ยโทรหาแม่งกองเลย เอ้ย อาติดด้วย
เมาเทนพานครับผม
เอาออกสวิกไม่มี มีสัญญา มีสัญญา
ถอยมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้เขายังตามเส้นเดิมอยู่
ฮัลโหลเอ้ยหรือหรือ หรือ
เราหัวโตปะเนี่ยเราหัวโตปะเนี่ย
เขามันไม่ค่อยมีสัญญาณ หรืออยู่บนเอ่อหรือต้องว่าต้องกลางลบว่าต้องกลาง เออเอาไปนัก ใช่ไหม ตรง เบอร์เกอร์ช็อตเหรอมันโอ้ตอนนี้โอ้กำลังขับขึ้นไปพาเลโตบาร์ พาเลโตเบย์
ตามทางครับตอน
มันมันส่งโลไม่ได้จริงๆอะตอนเนี้ยมันจังหวะแบบ เอ่อที่เชือกไก่หรือรู้จักที่เชือกไก่ไหมที่เชือกไก่ อ่าข้างบนข้างบนข้างบนเลยพาเลโตเบย์
เบียดเขาอยู่ผมเบียดเขาอยู่เบียดเบียดเขาลงข้าง
ใช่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  ได้ไหมแต่ว่าเอ่อแต่ถ้าอ้วนไม่ไปภายในสิบห้านาทีอ้วนน่าจะอยู่คุกนะ
ตอนนี้ตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะสื่อสารกับใครบางคนอยู่ในรถนะครับ
เอ่อ ที่เชือกไก่ ไหวไหมเดี๋ยวนะ
จอดรถด้วยครับจอดรถครับบล็อกหน้าบล็อกหลังบล็อกหน้าบล็อกหลังเลย
บล็อกแล้ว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 
ทำการ felony
ยกมือ
ลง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 
หยุด
หรือ
หยุดเดี๋ยวนี้
วิ่ง
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยิงนะเว้ยยกมือขึ้น
หยุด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 
ออกมา
โอเค
Show your hand
แบงแบง
Show your hand
อีกคน
มีมีคนหนึ่งยังไม่ลงจากรถครับ
ลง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 
จากรถ
ไม่ไม่ลงเราไม่
ลง
เดินออกมาจากรถเดี๋ยวนี้
ลง
เดินไป
ลงไม่ได้ใจเย็น
เปลี่ยนที่นั่งแล้วลงเอ้ยนายอย่าเดินมา
ไปไปเดินไป เดินไป
กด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 อันนี้ ไหม
ยืนอยู่กับที่
มีผู้ต้องหาเขาลงรถไม่ได้ครับ
ไอ้สัตว์โอ้โหหมอเต็มตีนเลยเงี้ยตอนนี้
หมอบลงไปที่พื้นเดี๋ยวนี้
หมอบลงไปกับพื้น เลิกใช้โทรศัพท์ครับแล้วลงจากรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณทำการ
อันนี้เรา
ทำไมเปิด
จากรถได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
Officer หยิบโทรศัพท์อะไรถอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงจากรถครับโอเคลงไปหมอบครับไปหมอบข้างหน้า ไปครับ ไปทางนู้นครับไปทางนู้นครับ
ตามตาม
นี่คือฝ่าไฟแดงใช่ไหมตัวเนี้ย
ผู้ต้องหาแล้วนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
วิ่งตามไปเรื่อย
แกนอฟิเมชั่นไป
ๆได้ เขาไม่ความร่วมมือ
โอเคอาร์
ผมว่าถ้ามีรถเร็วกว่านี้ไอ้เหี้ยผมหลุดนะเว้ย
ดาวก็ตาย
ตายแล้วเหรอ
ตกเขาตายเหรอ อืมไอ้เหี้ยถ้ามีรถเร็วกว่านี้ คิดยังไงก็หลุด เอาจริง
ทำการเคลียร์ไซเรนเคลียร์ไซเรนเคลียร์ไซเรน
โอ้โห กูแค่ผ่าไฟแดง
เดี๋ยวเคลียร์ไซเรนก่อนนะคะ
เอาไปค้นตัวหน้ารถเลย
เกมนี้ใครเป็น primary
ทัวดำเทน
ตัวดำเทนเป็น primary
อ๋อเป็นเองเหรอจัดเลย
ต้น เบื้องต้นรถคันนี้นะ ขับรถด้วยความเร็วฝ่าสัญญาณจราจรและ stop sign เราทำการเรียกเขาให้จอดแต่เขาก็ไม่จอดกลับมา
คนรถมีมีความผิดกฎหมายไหมครับต้องเราต้องคนไหม
โอ้โห
โอ้โห คดีใหญ่เลยเหี้ย
เออ นี่
โอ้โอ้บิ๊กฟุตคันนี้ระวังหน่อย
เราทำเราทำอะไรกัน คุณตำรวจ มากันทั้งสอนอเลยหรือเปล่าเนี่ย
ตัวของผู้ชายคนนี้ไม่มีของที่ผิดกฎหมาย
เอาเข้ารถไปเลย อ่าทูอดัม
หลังรถมีอะไรนะมีปิ๊กล็อกสิบอันนะดิ สิบเอ็ดอันนะเฮ้ย
เขาถือโทรศัพท์ไม่เจ้าที่กัน
เออ เดี๋ยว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 นึง
หัวจะระเบิดไอ้เหี้ย
ทูอดัมเทนทู fifty
โทรศัพท์เอาลงไม่ได้
เอาจริงนะ
โหเป็น
ผมคิดว่าถ้าเกิดได้รถดีกว่านี้นะ ผมว่าผมหนีรอดว่ะเอาจริง
ผมไม่ไหวว่ะ ได้ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะตามไปที่ เอ็ม ไอ เอส แล้วก็เดี๋ยวดำเนินคดี
อ่ามีมีอะไรบ้าง
อ๋อ
จะดำเนินคดีใช่ไหมโอเคได้
ใช่ใช่แต่ตอนนี้รถมันนำไม่ไหว
คดีอะ
เจ้าหน้าที่ผมรู้สึกเครียดมากเลยตอนเนี้ย
อะไร
เหมือนหัวจะแตก โอ้ยเครียด
มีเรื่องให้เครียด
มันเครียดมากตอนเนี้ยหัวจะแตกแล้ว โอ้